สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะ เป็นไข้ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อือหือปลาสดๆละลานตาไปหมดเลยจะเลือกจากตรงไหนก่อนดีเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนฝนฟ้าอากาศกับแม่ค้าปลาปุ๊กนภัสกรเองนะคะวันนี้เนี่ยมาเลือกซื้อปลาสดๆถึงแพปลาเลยค่ะจะเอาไปขายที่ตลาดแต่ว่าตลาดที่เราขายเนี่ยมันเป็นตลาดกลางแจ้งซะด้วยสิงั้นเดี๋ยวต้องเช็คสภาพอากาศกันหน่อยแล้วล่ะค่ะว่ามีฝนตกหรือเปล่านะคะสำหรับภาคเหนือค่ะฝนตกได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคอีสานฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาภาคกลางฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาค่ะภาคตะวันออกฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากได้ทั่วทั้งภูมิภาคทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะส่วนภาคใต้ค่ะฝนตก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองและพังงาทะเลทั้งสองฝั่งบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะส่วนกรุงเทพและปริมณฑลฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาค่ะแหมแบบนี้ท่าทางจะไม่รอดฝนตกแน่นอนเดี๋ยวขอโทรบอกที่บ้านก่อนนะคะว่าให้กางเต็นท์รอเอาไว้เลยยังไงเดี๋ยวตอนนี้ขอไปเลือกปลาก่อนนะคะเดี๋ยวปลาสดๆจะหมดค่ะสวัสดีค่ะ วิเอาเอาปลาอะไรบ้างดีวิเข่งนี้ก็สวยนะเนี่ยเฮ้ยสดอ่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ